เดี๋ยวยังเงินรออีก6 นาทีค่ะ ใช่ไหม6 นาทีเดี๋ยวยังเงินลง คัน ยุงกัด การบ้านมีบ่น้องวันดีทำเสร็จแล้วใช่ไหมวันพุธก็โรงเรียนเปิด ดูด้านนี้ฝนมาละ ยังเงินเลื่อนกล้องไวหน่อยขอโทษนะ เนี่ย ด้านนี้ฝนมืดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงไลฟ์ก็จะเก็บผ้า เปิดพัดลมไว้ เก็บผ้าน้องม่อนเข้าบ้านวันนี้น้องม่อนไม่ได้ไปออกไปวิ่งเลย ออกมานั่งเล่น เย็นแล้วพัด ไลฟ์ไม่มีปัญหา ถ้าว่าอากาศร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้วจะตัดเลย โทรศัพท์จะตัดไลฟ์ออก มันตกเวทีไปเลยเมื่อเช้า ลมมาแล้วครับ สงสัยยังไม่ทัน ให้ถึงชั่วโมงซะละมั้ง ฝนมาไล่ยายเงินแล้วน้องวันดี ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ฝนเริ่มมาแล้วเนี่ย พัด ลมพัดปลายกล้วยแล้ว ปลายไม้ลม นกกาก็กลับเข้ารัง ท้องฟ้ามืดครึ้ม มืดครึ้มเหมือนฝนจะตก ลมมาแล้วจ้า ลมมาแล้วจ้า เราเก็บถ้วยก่อน รอเวลา ขอเวลา สัก3 นาที โอ้ คนดีจะไปบ้านไหมเนี่ย ฮะ จะไปไหมครับ ขอเวลา3 นาที เก็บผ้าทันไหมเนี่ย มองฟ้ามืดครึ้ม